นิทานเรื่องผีประจำต้นไม้ ต้นไม้ที่มักมีเรื่องเล่าว่ามีผีประจำ ได้แก่ต้นไม้ใหญ่ๆ ต้นตะเคียน และต้นกล้วยตานี ผีประจำต้นไม้ใหญ่โดยทั่วไปมักเป็นผีผู้ชาย แต่ผีประจำต้นตะเคียนและต้นกล้วยตานีจะเป็นผู้หญิง ชอบแต่งกายสวยงามและชอบหลอกหลอนผู้ชาย เรื่องเล่าเกี่ยวกับผีนางตะเคียน เรื่องหนึ่งเล่าว่า ต้นตะเคียนต้นหนึ่งมีผีประจำอยู่ ใครจะตัดตะเคียนต้นนี้ก็ตัดไม่ได้ ชายตัดไม้คนหนึ่งจึงได้อ้อนวอนขอไม้จากนางตะเคียน และตกลงกับนางตะเคียนว่า ถ้ายอมให้ตัดไม้ไปทำเสาเอกของบ้านที่กรุงเทพ เขาจะเป็นคนพานางไปส่งที่กรุงเทพด้วยตัวเอง แต่บังเอิญชายคนนี้ถูกฆ่าตายระหว่างทาง ตะเคียนต้นนั้นจึงถูกทิ้งไว้ไม่ได้ใช้ประโยชน์ ไม่มีใครนำมาเป็นเสาเอกของบ้าน ทำให้นางตะเคียนร้องไห้ด้วยความเสียใจ ตำบลที่เสานั้นถูกทิ้งไว้ และนางตะเคียนร้องไห้ จึงมีผู้เรียกว่า บ้านเสาไห้ ซึ่งย่อมาจากบ้านเสาร้องไห้นั่นเอง นิทานเรื่องนี้จัดเป็นนิทานประจำถิ่นของบ้านเสาไห้ด้วย